สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง KG Car Review วันนี้ ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในรถที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งปีรถ ที่ดึงเอาตำนานในยุค 60 กลับมาสู่โลกสมัยใหม่ ในรูปแบบที่ล้ำสมัยสุดๆ นั่นก็คือ Ferrari 330 P4 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดรถคันนี้ไม่ใช่เพียงแค่ซูเปอร์คาร์ธรรมดาแต่มันคือการคืนชีพ ของรถแข่งในตำนานที่เคยสร้างชื่อเสียง ให้กับ Ferrari ในสนามเลอม็อง และวันนี้ Ferrari ได้ถ่ายทอดเสน่ห์นั้นออกมาใหม่ ในสไตล์โมเดิร์นที่ล้ำเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด เริ่มจากการออกแบบภายนอกก่อนเลยครับ Ferrari 330 P4 2025 ยังคงเอกลักษณ์ความโค้งมนและเส้นสาย ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่นคลาสสิกแต่ครั้งนี้ถูกผสมผสานเข้ากับเทคโนโลยีการออกแบบที่ทันสมัยตัวถังถูกสร้างขึ้นด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคัน เพื่อให้มีน้ำหนักเบาสุดๆ กระจังหน้าถูกออกแบบให้ต่ำและกว้างรับกับไฟหน้าที่ใช้ เทคโนโลยีเลดแบบเส้นเฉียบคมทำให้ภาพลักษณ์ด้านหน้าดูดุดันทันสมัยมากขึ้น เส้นด้านข้างของรถยังคงให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวเหมือนรถแข่งในสนามแต่เพิ่มเติมความลื่นไหลของอากาศพลศาสตร์ที่ช่วยให้การไหลเวียนของลมรอบคันเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพล้อแม็กขนาดใหญ่ ถูกออกแบบใหม่ ให้เข้ากับยุคสมัย พร้อมยางสมรรถนะสูงที่เกาะถนนได้ยอดเยี่ยมไม่ว่าจะบนถนนเรียบหรือสนามแข่ง ด้านหลังของ Ferrari 330 P4 2025 ถือว่ามีความพิเศษมาก เพราะเป็นการผสมผสานระหว่างดีไซน์เรโทรกับเทคโนโลยีล้ำอนาคต ช่องดักอากาศขนาดใหญ่ไฟท้ายเลดทรงกลมคู่ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากตำนานในอดีต และดิฟฟิวเซอร์คาร์บอนฟอร์บอนไนท์ที่ช่วยสร้างแรงกดเพื่อความมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูง ท่อไอเสียแบบคู่ขนาดใหญ่ ถูกวางในตำแหน่งที่สวยงามและดุดันทุกมุมมองของรถคันนี้บ่งบอกได้เลยว่ามันถูกสร้างมาเพื่อความเร็วความหรูหรา และเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่หาไม่ได้จากรถรุ่นไหน พูดถึงสมรรถนะกันบ้าง Ferrari 330 P4 2025 ไม่ได้เป็นแค่รถที่สวย แต่ยังเต็มไปด้วยพลังที่โหดสุดๆ ใต้ฝากระโปรง หลัง Ferrari ติดตั้งเครื่องยนต์ V12 ขนาด 6.5 ลิตรแบบไฮบริดที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าสมรรถนะสูง รวมกำลังได้มากกว่า 950 แรงม้าแรงบิดสูงสุดเกิน 900 นิวตันเมตร ทำให้รถคันนี้สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาประมาณ 2.5 วินาทีเท่านั้น ความเร็วสูงสุดอยู่ที่กว่า 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรียกได้ว่ามันคือรถที่สามารถวิ่งในสนามแข่งได้อย่างสบายๆ แต่ก็ยังถูกออกแบบให้วิ่งบนท้องถนนจริงได้อย่างหรูหราและมั่นใจ ระบบขับเคลื่อนของ Ferrari 330 P4 2025 ใช้เกียร์อัตโนมัติ DCT แบบ 8 สปีด ที่เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็ว และนุ่มนวลระบบขับเคลื่อนล้อหลังถูกปรับจูนให้สมดุลระหว่างความแรงและการควบคุมที่แม่นยำ ช่วงล่างแบบ Adaptive ที่สามารถปรับได้ตามสภาพถนน และสไตล์การขับขี่รวมไปถึงระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกที่ช่วยหยุดรถได้อย่างมั่นใจแม้ใช้ความเร็วสูงถือว่าเป็นการผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่ เข้ากับ DNA ของ Ferrari ได้อย่างลงตัว เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงความเป็น Ferrari ที่แท้จริง Ferrari 330 P4 2025 ถูกออกแบบ ให้มีความล้ำสมัย แต่ก็ยังคงกลิ่นอายของรถแข่งในอดีตเบาะนั่งแบบสปอร์ตหุ้มด้วยหนัง Alcantara และคาร์บอนไฟเบอร์พวงมาลัยแบบ FLATBOTTOM ที่มีปุ่มควบคุมต่างๆ ติดตั้งครบถ้วนตามสไตล์ Ferrari และแผงหน้าปัด เป็นจอดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับการแสดงผลได้ตามโหมดการขับขี่หน้าจอ Infotainment ตรงกลางถูกย่อให้เล็ก และเรียบง่าย แต่ก็ยังรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบนำทางที่มีคอว หามแม่นยำสูง ห้องโดยสารยังถูกออกแบบให้ผู้ขับรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งกับรถมากที่สุด ตำแหน่งการนั่งต่ำสไตล์รถแข่งทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจและควบคุม ได้เต็มที่ระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Ferrari ที่ปรับจูนมาเฉพาะรุ่นนี้ให้คุณภาพเสียงที่สมจริงแต่เชื่อผมเถอะว่าเสียงที่ไพเราะที่สุดของรถคันนี้ก็คือเสียงคำรามของเครื่องยนต์ V12 Hybrid ที่อยู่ด้านหลังคุณนั่นเอง สำหรับเครื่องยนต์ Ferrari 330 P4 2025 ถือว่าเป็นหัวใจหลักที่ทำให้รถคันนี้แตกต่างจากรุ่นอื่นๆ เครื่องยนต์ V12 ที่ถูกปรับแต่งใหม่ ทำงานร่วมกับระบบไฮบริดอย่างลงตัวมอเตอร์ไฟฟ้าไม่เพียงช่วยเพิ่มแรงบิดในรอบต่ำเท่านั้นแต่ยังช่วยลดการปล่อยมลพิษ และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานอีกด้วยเทคโนโลยี KS ที่ยกมาจากรถแข่งฟอร์มูล่า 1ช่วยกักเก็บพลังงานจากการเบรกกลับมาใช้ใหม่ ส่งผลให้การขับขี่ทุกครั้งเต็มไปด้วยพลังงานที่พร้อมใช้งานอย่างต่อเนื่อง เครื่องยนต์ของ Ferrari 330 P4 2025 ไม่เพียงแต่ทรงพลังแต่ยังเป็นการผสมผสานระหว่างความดิบแบบคลาสสิกกับความล้ำแบบไฟฟ้าในยุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์ และแน่นอนครับเรื่องราคาก็เป็นสิ่งที่หลายคนอยากรู้ Ferrari 330 P4 2025 ถูกวางตำแหน่ง ให้เป็นรถรุ่นพิเศษ ที่มีการผลิตจำกัดราคาคาดการณ์อยู่ที่ประมาณ 2.5-3 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทย ก็ราวๆ 90-110 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับการสั่งทำพิเศษ และออปชั่นที่ลูกค้าเลือก ซึ่งแน่นอนว่ารถรุ่นนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อใครก็ได้แต่สำหรับคนที่รักในตำนานเฟอร์รารีและต้องการครอบครองงานศิลปะที่วิ่งได้จริงบนถนนรถคันนี้ถือว่าคือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ โดยรวมแล้ว Ferrari 330 P4 2025 ไม่ได้เป็นเพียงแค่การนำรถแข่งในตำนานกลับมาผลิตใหม่ แต่มันคือการตีความใหม่ ที่รวมเอาเสน่ห์ในอดีตเข้ากับเทคโนโลยีในอนาคตภายนอกสวยงามดุดันสมรรถนะสุดโหดภายในหรูหรา และล้ำสมัยเครื่องยนต์ V12 Hybrid ที่ผสมผสานพลังงานไฟฟ้า และความดิบเถื่อนของ Ferrari ไว้ในคันเดียว สำหรับใครที่กำลังมองหารถที่ไม่ใช่แค่พาหนะแต่เป็นผลงานศิลปะ และสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ Ferrari 330 P4 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม และนี่ก็คือรีวิวเต็มๆของ Ferrari 330 P4 2025 จากช่อง KG Car Review ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดรีวิวรถหรูรถซูเปอร์คาร์และรถใหม่ๆ ที่น่าสนใจในอนาคตครับแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ